สวัสดีครับ FC ที่ติดตามรับชม ช่องสมาคม ชาแนล พี่น้องนักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะมา บรรจุเหรียญใส่กล่อง แล้วก็ส่งให้ กับร้าน ที่ เขารับซื้อและช่องสมาคม ชาแนล ก็จะส่งขาย นะครับวันนี้ก็จะมาทำคลิปนะครับให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกัน เหรียญที่จะส่งต่อไปนี้นะครับก็ มีเหรียญ นะครับ มีเหรียญตัวเปล่า ชนิด1 บาท2เหรียญ นะครับ เหรียญนี้ก็2เหรียญนี้ก็ทางช่องเขารับซื้อ เหรียญละ100 บาท นะครับเหรียญละ100 บาท ต่อไปนะครับ ก็ จะเป็นเหรียญ ของรัชกาลที่10อีก2เหรียญ พระเศียรตรง1เหรียญ นะครับ พระเศียรตรงนี่ เขารับซื้อ นะครับ ตามที่ส่งไปประเมินราคาก็อยู่ที่600 บาทนะครับพระเศียรตรง แล้วก็หนาเกินหนักเกินปีพ.ศ. 2562 นะครับ อันนี้เหรียญละ100 บาท นะครับ4เหรียญแล้ว แล้วก็ วาระ นะครับที่ระลึก3เหรียญ นะครับ เหรียญละ13 บาท แล้วก็ เนื้อเกิน ปีพ.ศ. 2549 เนื้อเกิน2เหรียญ เหรียญละ20 บาท นะครับทางช่องเขารับซื้อนะครับเหรียญละ20 บาท ปีพ.ศ. 2544 ปีพ.ศ. 2544 เขาก็ รับซื้อเหรียญละ15 บาท 10 บาทไส้เลื่อน หรือว่า บล็อกเคลื่อนไส้เลื่อน เหรียญนี้ก็ผ่านการประเมินที่150 บาท ปีพ.ศ. 2532 แล้วก็ เหรียญ2 บาท สีเงิน เหรียญละ6 บาท สีทอง เหรียญละ4 บาท นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะ ใส่กล่อง นะครับ ใส่กล่องส่งไปนะครับให้ ช่องที่รับซื้อนะครับก็คือ คุณวีรพลมุ่งใหม่ นะครับคุณวีรพลมุ่งใหม่ ตำบลท่าข้ามอำเภอจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับ นี่ก็คือ ร้านรับซื้อเหรียญนะครับเพื่อนๆนะครับ เขาซื้อจริงนะครับแต่ต้องเป็นเหรียญที่เขาประกาศรับซื้อด้วย นะครับเหรียญช่องอื่นประกาศรับซื้อส่งไปให้เขาเขาไม่รับผิดชอบนะครับเขาไม่รับซื้อนั่นก็คลิปนี้ฝากให้เพื่อนๆได้ติดตาม ก่อนจากการในวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กำลังใจช่องสมาคม Channel ให้ช่องสมาคม Channel มีกำลังใจทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมตลอดไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ